เกษตรกรที่ชอบในการปลูกมันนะครับ ใครที่ปลูกมันแล้วนะครับ อยากมีหัวขายได้เก็บขายนะครับ ฟังผมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับโรคไวรัสใบด่างนะครับ ระบาดหนักทั่วประเทศส่งผลกระทบทำให้เกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ มา หกเจ็ด เดือนแทบไม่มีหัวนะครับ ยกตัวอย่างมันตัวนี้เลยครับ มัน เจ็ด เดือนของเกษตรกรที่ปลูกมานะครับ เป็นโรคไวรัสใบด่างทำให้ต้นแคะแกนไม่โตและตอนนี้เราจะมาถอนให้ดูว่ามันที่ปลูกตัวนี้มีหัวหรือเปล่า และหัวมันใหญ่แค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวรบกวนเจ้าของสวนเลยครับ เจ้าของไร่เลยครับ
ดูกันเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับคือมันเจ็ดเดือนนะครับที่ปลูกมาแล้วนะครับ หัวไม่สมบูรณ์ ต้นไม่สมบูรณ์นะครับทำให้นะครับมันนะครับได้ผลผลิตที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ ได้ผลผลิตที่ไม่เยอะนะครับ มันเจ็ดเดือนใกล้จะถึงวันถอนแล้วในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับผม ใครที่กำลังเจอปัญหานี้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับเกิดจากการระบาดของแมลงหวี่ขาวนะครับ โดยการเป็นตัวพาหะนำเชื้อจากต้นที่เป็นไปหาต้นที่ไม่เป็น และอย่างที่สองก็คือการระบาดจากท่อนพันธุ์นะครับ ทำให้ต้นมันไม่สมบูรณ์ส่งผลกระทบ ทำให้หัวมันน้อยลง เพราะว่าไม่มีใบในการสังเคราะห์แสงนะครับ แต่ตอนนี้เกษตรกรไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพียงเปิดใจนะครับ ใช้โดสแว็กนะครับ ต้อมขอแนะนำเลย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูระบบต้นมันให้สมบูรณ์และกลับมามีหัวได้นะครับ สารสกัดของสารเสริมประสิทธิภาพพืชโดสแว็กนะครับ มีอยู่ทั้งหมด แปด ชนิดนะครับ เป็นการสกัดแบบเข้มข้นจากพืชสมุนไพรนะครับ เช่นใบพลูนะครับ ทองพันช่างนะครับ ลูกหม่อน แล้วก็ถั่วเขียวนะครับ แล้วก็อื่นๆอีก เช่น สารเทอร์ปินอยด์และไคโตซานอะโกลิเมอร์นะครับ หลังจากการฉีดพ่นเข้าไปบริเวณที่ใบนะครับ ก็จะทำให้ต้นมันนะครับ แตกยอดใบใหม่ขึ้นมานะครับ มีใบที่เขียว ใบที่กลาง สังเคราะห์แสงดีขึ้น ใบหนาขึ้น พอใบสังเคราะห์แสงดีปรุงอาหารได้เยอะ ก็จะส่งผลทำให้มันที่เราปลูกนะครับ หัวดก หัวใหญ่ มีอาหารไปสะสมและเลี้ยงที่หัว ทำให้เกษตรกรที่ปลูกมันนะครับ ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ มีน้ำหนักเปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับ เพียงแค่ฉีดพ่นนะครับ ทุก เจ็ด วัน หนึ่ง ครั้งนะครับผม ปัญหาโรคเหล่านี้ก็จะหมดไปและที่สำคัญนะครับ ต้อมขอแนะนำนะครับ ถ้าเกษตรกรท่านไหนที่บำรุงไปแล้วยังไม่เจอการเปลี่ยนแปลงในครั้งแรก สามารถใช้ สอง ฝาต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรได้เลย เพียงแค่ฉีดพ่นหลังจากนั้นต้นมันของเกษตรกรปัญหาโรคเหล่านี้ก็จะลดลงและทำให้ต้นมันของเรานะครับ มีภูมิต้านทานต่อโรคไวรัสใบด่างได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มมากก็คือ หนึ่ง ขวดเนี่ยนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับผม เท่านี้ยังไม่พอ หนึ่ง ขวด ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีค่าส่ง ห้าสิบ เป็น หกร้อยสี่สิบ แต่ถ้าอยากได้ส่งฟรี ผมแนะนำให้ซื้อ สอง ขวดนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ใครที่เจอปัญหามันไวรัสใบด่างนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ใต้คอมเมนต์ หรืออยากต้องการรายละเอียดด้านไหนเพิ่มเติมก็สามารถทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับผม